โลกนี้เขาบอกว่าชายหาดอันดับหนึ่งของโลกอยู่ที่ประเทศนี้ที่จังหวัดตรัง
เกาะกระดานค่ะ
นี่
เว็บไซต์ World Beach ประเทศไทยคืออันดับหนึ่งของโลกค่ะคุณผู้ชม ได้รับการจัดอันดับให้เป็นชายหาดที่ดีที่สุดในโลกนะคะ
ไม่รอช้าเลยครับ เมื่อเกาะกระดาน มีชายหาดที่ดีที่สุดนะครับ เราก็ต้องไปดูกันนะครับว่าโลกใต้ทะเลของเกาะกระดานเนี่ย จะดีเหมือนชายหาดที่ดีที่สุดในโลกที่เว็บไซต์ท่องเที่ยวจัดอันดับไหมครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ ในเกาะกระดานครับ ว่าจะมี อะไรให้เราดูบ้างในโลกใต้น้ำของเกาะกระดานครับ ตรงนี้ครับเรามาดำกันเลย จุดนี้นะครับ มีกัลปังหาสีสวยๆเยอะเลย เราก็ดำตามหากันนะครับโอ้กอแรกที่เราเจอสีแดงเลยครับ แม่ เยอะทีเดียว นอกจากกัลปังหาแล้วก็ยังมีฝูงปลานะครับว่ายสวนไปสวนมา ฝูงปลาคางเหลืองครับ ว้าว สีแดงแป๊ดเลยครับ สีแดง สีส้มโอ้
Wow.
เห็นเขาบอกว่าจุดนี้มีปลากากัลปังหาเจ็ดสีเลยนะครับ แต่ผมนับได้สองสีเองสีแดง สีส้มแล้วนะครับ โอ้เรามาดูกันต่อไปนะครับ ว่าจะครบเจ็ดสีหรือเปล่า อย่างที่นักดำน้ำเขาที่ได้เคยบอกไว้หรือเปล่าครับ อืม ปลาเยอะเลยตรงนี้ ปลากลุ่มแรกที่มาทักทายเราก็เป็นฝูงปลาคางเหลืองครับว่ายอยู่บน กัลปังหาสีแดงและสีชมพู สีส้มนะครับ โอ้ สรุปแล้วมีสามสีแล้วนะครับ ดำกันต่อเลย กัลปังหานะครับ เป็นสัตว์ ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในกลุ่มของปะการังเหมือน กันนะครับแต่ว่าเขาจะมีรูปร่างไม่เหมือนปะการังแข็งทั่วไปนะครับคือเขาจะมีโครงสร้างเป็นสีต่างๆแล้วก็มีหนวดหรือโพลิปไว้จับอาหารครับ สังเกตได้น้ำที่เขาอยู่เนี่ยจะมีตะกอนเยอะเลยก็คืออาหารของเขาแหละครับ น้ำจะไม่ใสนะครับ นะครับมาดูกล้องนี้มั้งครับอันนี้น้ำใสขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่ายังไงก็น้ำก็ยังมีตะกอนอยู่ดีครับโอ้เรานับได้กี่สีแล้วนะครับสีแดงสีส้มสีเหลืองนะครับสีชมพูสีสีแล้วนะครับ อีกสามสีเท่านั้นจะครบแล้วครับ แล้วก็มีสีม่วงๆนะครับแล้วก็สีน้ำตาลนะครับอันสุดท้ายก็คือสีขาวครับครบเจ็ดสีพอดีครับ สำหรับคนที่มาเที่ยวเกาะกระดานนะครับอย่าลืมมาสังเกตกัลปังหาเจ็ดสีนี้ได้ครับ แต่ว่าอย่าไปเด็ดมานะครับอย่างเนี้ยเคยมีตัวอย่างที่คนเอาไปขายนะครับเด็ดมาทั้งกิ่งเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการ ไม่อนุรักษ์ครับเพราะว่ากัลปังหาพวกนี้ครับเป็นสัตว์อนุรักษ์เป็นปะการังประเภทหนึ่งนะครับที่จัดอยู่ใน ปะการังคุ้มครองครับ นะครับตามกฎหมายของประเทศไทยแล้วครับมีทั้งปะการังอ่อนปะการังแข็งหอยมือเสือนะครับจะโดน คุ้มครองนะครับว่าห้ามมีในครอบครองนะครับแม้แต่ซากก็ตามครับ ผ่านจากกัลปังหามาแล้วครับก็มาดำน้ำดูเจ้าตัวนี้ครับเป็นปลาปลากระเป้าแน่นอนครับตัวนี้หรือเปล่านะครับ ก็คิดว่าน่าจะใช่นะครับแต่เดี๋ยวไปดูเฉลยกันนะครับ ผมว่าปลาปลากระเป้าตัวใหญ่ขนาดนี้มันมีอยู่ สองพัน ทีเดียวนะครับ ปลากระเป้า ยักษ์นะครับที่เขาเรียกกันนะครับ จะเป็นปลาปักเป้าตัวนี้นะครับก็ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวไปดูตอนท้ายคลิปกันดีกว่าครับมองให้เห็นชัดๆแล้วก็จะรู้ว่าเป็นพันธุ์ไหนกันแน่นะครับ ผมก็ดำน้ำกับครูสมนึกเหมือนเดิมนะครับเนี่ยแกก็พาไปหาของครับ สังเกตนะครับ ใต้น้ำของเกาะกระดานเนี่ยครับจะมีตะกอนนะครับอย่างที่บอกครับจะมีแส้ทะเลนะครับเห็นนะครับขาวๆที่ผ่านไปแล้วก็จะมีฝูงปลาครับ เพราะอาหารมันเยอะเลยครับก็เลยต้องต้องฝูงปลาก็ต้องมาหากินนะครับฝูงปลาเนี่ยที่ผมเห็นแวบๆเนี่ยครับ เป็น ปลาเจ้านกขุนทองสีสวยมากเลยครับนะครับที่ผมชี้ให้ดูนะครับเป็นพันธุ์นี้นะครับ สวยมากเลยและหาได้ยากและขี้อายมากถ่ายยากมากผมต้องซูมมันมันถึงจะได้เห็นนะครับไอ้ส่วนตัวเหลืองๆนะครับก็เป็นปลากระพงครับแหมเป็นฝูงทีเดียว เจ้าปลากระพงเหลืองนะครับก็อาศัยอยู่ในอันดามันและแนวปะการังนะครับ ไม่ว่าใครจะไปดำน้ำเกาะห้าหรือ เกาะไหงเกาะแหวนก็จะเจอฝูงปลากระพงนะครับอาศัยอยู่เป็นฝูงนะครับ การอาศัยอยู่เป็นฝูงก็เป็นสีสันนะครับ ทำให้แนวปะการังเนี่ยดูมีสีสันส่วนตัวสีน้ำเงินนะครับก็เป็นปลา นกขุนทองเขียวพระอินทร์ครับแขกประจำเหมือนกัน ก็เห็นเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะเขาว่ายตัวสองตัวนะครับ คือปลานกขุนทองนะครับ มีความสวยงามมากเจ้าเขียวพระอินทร์นะครับ คือเขาจะว่ายตามกลุ่มเนี่ยครับกลุ่มปลาฝูงเลยครับ หากินโดยทั่วไปเลย มาตรงนี้ใกล้ๆก็จะเจอเจ้าสองหน่อนี้โผล่หัวขึ้นมาครับ แน่นอนเป็นปลาไหลมอเล่ยักษ์ครับ น่าน่ารักทีเดียวครับ มันโผล่หัวมานะครับแล้วครูสมนึกเจ้าเดิมครับ ก็ทักทายโดยการเอานิ้วไปเขี่ยครับ ก็แกก็ไม่กลัวครับ แกเจอเมื่อไหร่แกก็เขี่ยเล่นนะครับพวกปลาไหลมอเล่เนี่ยครับผมละกลัวกลัว สักวันหนึ่งแกอาจจะนิ้วไม่มีก็ได้นะครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันโมโหตอนไหน อ่า มาเจอเจ้าเก๋าตัวนี้ครับเก๋าไม่เก๋าก็หลบเราไปแล้วนะครับเจ้าเก๋าตัวนี้ก็เป็นปลาเก๋าพันหนึ่งนะครับที่ตัวโตได้สี่สิบกว่าเมตรเอ้ยเซนติเมตรเลยนะครับ แม่ โอ้แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นสาหร่ายสาหร่ายแบบ เส้นผมอะครับ ผมตั้งชื่อว่าสาหร่ายเส้นผมแล้วกันครับ มันก็พลิ้วไปตามเส้นผมสังเกตนะครับมันจะมีปลานะครับปลาใบมีดโกนนะครับนะครับฉลับไปฉลับมานะครับคือเขาจะพลางตัวเหมือนสาหร่ายเส้นผมเลยครับ แม่ดูครับสีก็เหมือนการพลิ้วไหวก็พลิ้วไปตามน้ำเหมือนสาหร่ายที่มันพลิ้วไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นการพลางตัวที่เราเห็นนะครับ <laughs> พลางตัวมันคิดว่ามันพลางตัวได้เนียนแล้วผมว่าไม่เนียนนะครับผมก็ยังเห็นอยู่ครับเนี่ยเจ้าสี่ตัวนี้ครับ ปลาเลเซอร์นะครับปลาเลเซอร์หรือปลาใบมีดโกนนะครับ ก็เป็นปลาที่น่ารัก และก็การว่ายของเขาเนี่ยจะใช้หัวทิ่มนะครับ แล้วก็ว่ายทางข้างเอานะครับ ก็เราไม่รู้ว่าเป็นประเภทไหนครับมีให้เลือกอยู่สองตัวนะครับซ้ายกับขวานะครับ ก็ทางซ้ายถูกนะครับก็ดูจากหางมันนะครับและลาย จากนั้นเรามาดูตัวนี้ครับ เจ้าปลา เทวรูปครับตัวนี้ครับแขกประจำเหมือนกัน ว่ายมาก็จะเจอปลาน่ารักน่ารักตัวนี้ครับ ผมว่ามันก็เป็นสร้อยนกเขาแน่นอนครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าสองตัวนี้คือตัวไหนครับต้องไปสังเกตใกล้ๆก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวขวามือนะครับเดี๋ยวมาดูว่าขวามือหรือเปล่านะครับ อ่าถูกต้องครับ ตัวขวามือถูกจริงๆนะครับเพราะว่าหางเขาจะมีขอบดำๆคือเจ้าปลา อ่าสร้อยนกเขาหรือปลาสวิตเล็บลิปนะครับ อ่าตัวนี้คู่กันนะครับอ่า บางคนคิดว่าเป็นเจ้าปลานกแก้วทั้งสองตัวนะครับแต่ว่ามันจะเป็นปลานกขุนทองตัวหนึ่งและปลานกแก้วตัวหนึ่งอย่างนี้ครับ คือสีมันเหมือนกันต้องแยกแยะกันอีกประเภทหนึ่งครับ มาถึงตัวนี้บ้างครับหากินกันเป็นฝูงนะครับ อ่าปลาอะไรนะ ตัวนี้ครับปลาแพะครับมาสังเกตนะครับเขาจะมีเขาเหลืองๆเป็นหนวดเหลืองๆไว้หากินตามพื้นดินครับแต่ถ้าเกิดตอนคืนตัวเขาจะแดงๆอย่างเงี้ยครับ ก็น่ารักครับปลาแพะอาศัยอยู่กับสร้อยนกเขากับเจ้า ปลาเทวรูปครับเห็นไกลๆนะครับ คือเขาหากินแบบ ไม่ว่ายเร็วครับเขาว่ายช้าๆอย่างเงี้ยครับ คือมีความสวยงามมากครับ ก็อยากให้ชมกันนะครับ อ้าวมาหยุดที่เจ้าปลานี้อีกแล้วครับ ก็อย่างที่บอกไว้ครับเฉลยว่ามันเป็นปลาปักเป้าพันธุ์ไหนนี่ครับตอบพันธุ์นี้ครับ ก็ตัวยาวเหมือนกันนะครับ ถึงจะถูกต้องครับตัวยาวถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มาดูเจ้านี่บ้างนอนเงียบนิ่งสนิทครับเหมือนเป็นแบบ อืมปลาเก๋าหรือเปล่าไม่ใช่ เฉลยครับ มันเป็นปลาปากคมครับตัวนี้จะสีแดงถ้าเกิดว่าเป็นตอนกลางคืน นะครับจะปรับสีเป็นสีแดงกลางวันนี่ครับจะตัวสีอย่างนี้เลยครับ เจ้าปลาปากคมนี่ที่เขาเรียกเพราะว่าฟันมันน่ะ แหลมมากแล้วก็เรียงกันนะครับเขาเลยเรียกปากคม แต่ว่าน่าจะคมจริงนะครับถึงตั้งชื่อว่าเป็นปลาปากคม นี่เจ้าแพะก็ว่ายไปสองตัว จากนั้นก็มาดูตรงกองหินนะครับว่าปลาเล็กๆมีปลาอะไรบ้างเจ้านี่เลยเจ้าปลาสลิดหินทะเลหางผิวเหลืองนะครับแหม่หางสีเหลือง แล้วก็เจ้านี่ครับใกล้ๆกันนะครับหางผิวขาวครับ ปลาสลิดหินนะครับ หางผิวนี่ก็เป็นปลารับแขกเหมือนกันครับ ส่วนเจ้านี่ปลานกขุนทองนะครับ นี่ครับตัวโตนะครับแต่พันธุ์นี้ขี้อายหน่อยครับ ขี้อายมากเลยหลบไปแล้วครับ อ้าว แถวนี้มันก็จะมีหวีทะเลครับหวีทะเลอย่างที่ผมบอกครับ มันก็เป็นสัตว์ตระกูลกับตระกูลเดียวกับกัลปังหานะครับเห็นครับที่เขาเรียกหวีทะเลเพราะมันเรียงตัวแบบหวีเลย เราก็ส่องไฟดูสีแดงสวยเลยครับเขาเลยเรียกหวีทะเลครับ ที่เรามาดูตรงแนวนี้ครับเราก็จะเจอแส้ทะเลครับแส้ทะเลก็จะเป็นเส้นหวีทะเลก็จะเป็นเส้นๆอย่างนี้ สังเกตหวีทะเลมันจะมีปลาหลบอยู่นี่ครับ ซูมให้ดู มันเป็นปลา อะไรนะ เป็นปลานกขุนทองนะครับ แต่เราขึ้นภาพหวีทะเลให้ดูหวีทะเลนี่ก็อาศัยอยู่ ในกลุ่มของกัลปังหานะครับหวีทะเลแส้ทะเลก็จะเป็นปะการังอีกชนิดหนึ่งนะครับที่โครงสร้างไม่แข็งนะครับ อ่าตรงนี้ก็มีฟองน้ำครกนะครับ และปลาที่เข้าไปในครกนะครับ คิดว่าจะซ่อนพ้นเหรอครับไม่พ้นครับเจ้าปลาเก๋า ลายสีน้ำเงินนะครับถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษบู บูรายนะครับ copper นะครับ ตัวไม่ใหญ่มากครับสี่สิบเซนนะครับ ก็ หลบไปมาแล้วเมื่อกี้ครับหลบอยู่ในนี้ครับฟองน้ำครก นะครับเห็นไหมครับมีทั้งฟองน้ำครกมีทั้งแส้ทะเลนะครับหวีทะเล กัลปังหาแล้วก็น้ำตรงนี้มันก็ไม่ได้ใส ดังนั้นเสน่ห์ของการดำน้ำขุ่นเนี่ย ก็เนี่ยเป็นพวกนี้ครับเป็นพวกสิ่งมีชีวิตพวกนี้ครับเป็น อ่า ปะการังที่ไม่ต้องใช้แสงมากอย่างพวกกัลปังหานะครับ อ่าอย่างนี้ครับ เราดำมาก็จะเจอพระเอกของคลิป ตัวนี้ครับ อ่าทุกคนรู้แล้วครับว่าเป็นปลาสิงโตแต่ให้เดาซ้ายหรือขวา นะครับ ถ้าเกิดว่าทางซ้ายเนี่ย ก็ไม่ใช่ครับมันเป็นทางขวาครับทางขวาก็คือตัวนี้ครับ โอ้โหดูได้จากครีบนะครับครีบมันจะต่างกันนิดเดียวนะครับเจ้านี่ก็ว่ายหากินอยู่ตัวเดียว มาพูดถึงปลาสิงโตนะครับ ตัวนี้ถึงจะถูกต้องครับ common นะครับ อ๋อพอพูดถึงปลาสิงโตเนี่ยครับมันก็มีเยอะมากครับหลายสายพันธุ์นะครับที่อาศัยอยู่ในอินโดแปซิฟิกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไปอยู่ในทะเลแคริบเบียนนะครับ ทะเลแคริบเบียนเนี่ยอยู่แถวอเมริกา คือตอนนี้กำลังสร้างปัญหาให้กับ สิ่งแวดล้อม ของอเมริกันนะครับ เพราะว่าเป็น alien species นะครับเจ้าปลาสิงโตเนี่ยก็เข้าไปที่อเมริกาโดยนักเลี้ยงปลานะครับ ก็ส่งมาจากไทยบ้างส่งมาจากฟิลิปปินส์อินโดบ้างนะครับเราไม่รู้หรอกครับว่าเขาส่งไปยังไงแต่เจ้าปลาสิงโตเนี่ยก็ไปสร้างปัญหานะครับเพราะมันมีเยอะมากเลยครับ โอ้มันมีหลายสายพันธุ์ดังนั้นสายพันธุ์ที่หลุดลงไปในทะเลแคริบเบียนน่ะก็น่าจะเป็นสายพันธุ์ใหญ่อย่างเงี้ยอย่าง common lionfish เนี่ยครับ ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของเขาครับ อ่าไดนี้เรายังไม่เจอปลาผีเสื้อเลยครับเราก็มาเจอคู่นี้ครับเจ้าปลาผีเสื้อครีบยาวครับ เจ้าปลาผีเสื้อครีบยาวก็มีอยู่สองพันเหมือนกันครับผมตอนแรกนึกว่ามีพันเดียวแต่พันนี้เป็นพันที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าหน้าตาเขาก็แนะนำหน้าผากเขาจะมีปานดำๆครับ แต่ว่าอ่าปลาผีเสื้อที่อยู่เป็นรวมฝูงกันน่ะ มันก็จะเป็นของ อ่าเกาะมาลดีฟมากกว่านะครับ ดังนั้นไอ้สองตัวนี้มันก็จะเป็นพันธุ์ทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่ปลาผีเสื้อนะครับเขาจะอยู่กันเป็นคู่จนเขาตายเลยครับเขาจับคู่กันแบบนกเงือกเลยดีกว่า นะครับถือว่าเป็นคู่รักนะครับเป็นปลาคู่รักที่ มีความน่ารักมากนะครับเป็นกลุ่มปลาผีเสื้อครับ จากนั้นมาสังเกตที่แส้ทะเลครับว่ามีปลาตัวเล็กๆอยู่ นี่ครับเจ้าแส้ทะเลจะเป็นอย่างนี้ครับ คือปลาตัวเล็กที่อาศัยอยู่บนแส้ทะเลก็คือปลาบู่ครับ ผมพยายามไล่ไล่ถ่ายว่าสองตัวเนี้ยจะตัวไหนกันนะ เราก็ถ่ายยากมากครับหมายเขาจะหลบแบบนินจาเลยครับปึ๊บปึ๊บเลยครับ นี่ครับผมพยายามใช้กล้องเข้าไปครับแต่ยังไงก็ถ่ายรูปได้ครับ มันหลบจนเหนื่อยนี่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับเนี่ยเจ้าปลาบู่แส้ทะเลครับและตัวที่ถูกต้องก็คือตัวซ้ายมือนะครับ โอ้โหเป็น goby fish นะครับ goby goby คือปลาบู่นั่นเองนะครับ จากนั้นเรามาเห็นตัวส้มๆตาสีฟ้าตัวนี้ครับ เป็นปลาอะไรนะตัวเล็กๆอ่าไปเปิดหนังสือดูครับตัวนี้ครับปลาอมไข่ลายส้มครับ ที่เขาเรียกแปลจากภาษาอังกฤษมาลายส้มก็คือเขาจะมีเส้นสีส้ม คาดลำตัวอยู่ครับ น่ารักมากเลยปลาคาร์ดินันนะครับ กลุ่มปลาอมไข่ จากนั้นเราก็ มาดูสิ่งมีชีวิตเล็กแถว กัลปังหานี่ครับก็จะเจอฝูงปลา สลิดหินหางพลิ้วนะครับ นี่ครับเจ้าตัวนี้ครับหางเขาจะขาวนะครับสลิดหิน หางพลิ้วครับขาวนะครับสลิดหินหางพลิ้วเนี่ยก็จะอาศัยอยู่เป็นฝูงนะครับ ก็ตามน้ำขุ่นเนี่ยก็จะเจอเยอะกว่าน้ำใสครับตัวนี้ ใสชอบแบบน้ำข้นนะครับพวกปลาน้ำข้น ครับ จากนั้น เราสังเกตนะครับที่ใต้กัลปังหาครับก็จะมี ปลาเลเซอร์ครับสองตัวผัวเมียนะครับมาหลบอยู่ตรงนี้นะครับ คือน่ารักมากครับก็ถ่ายรูปมาให้ดูครับคู่นี้ ก็ เป็นการดำน้ำที่สนุกมากครับตรงนี้ถึงว่าน้ำจะไม่ใสมันก็มีกัลปังหาแส้ทะเล แล้วก็พวกหวีทะเลเนี่ยให้ดูนะครับอย่างเงี้ยอย่างสีเขาจะเหมือนเป็นกิ่งไม้แดงๆนะครับแล้วก็จะมีสัตว์ตัวเล็กๆอาศัยอยู่นะครับ ถ้าเกิดเป็นอินโดนีเซียนะครับไอ้กัลปังหาเนี่ยจะมีม้าน้ำปิกมี่อาศัยอยู่นะครับ อันนี้ก็ ปะการังแข็งครับปะการังแข็งที่นี่จะน้อยเพราะอะไรครับเพราะว่าปะการังแข็งส่วนมากอาจจะใช้แสงครับ อ้าวเจ้าตัวนี้นะครับมีหนวดปลาตั๊กแตนหินแน่นอนเลยครับ แต่ว่าเป็นปลาตั๊กแตนหินพันพันนี้ครับพัน พันใบครับอ่า ใบคือสองสีตั๊กแตนหินสองสีครับตัวนี้เลย แต่ว่าตอนตอนที่เขายังไม่เจริญพันธุ์นะครับเขาจะสีอีกสีไม่ชัดครับคือสองตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับ ตัวเดียวกันเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเจริญพันธุ์เนี่ยครับเขาจะแบ่งครึ่งไปเลยครับใบใบ bicolor นะครับคือสองสีคือด้านกลางตัวถึงหางเนี่ยจะเป็นสี แดงเลยครับ เอ้ยสีส้มเลยครับส่วนด้านหัวนี่ครับจะเป็นสีขาวครับอย่างเงี้ยอย่างภาพบอกเลยครับเขาถึงเรียก bicolor นะครับ คือตั๊กแตนหินนะครับอย่างที่บอก ที่เขาเรียกตั๊กแตนเพราะว่ามันมีหนวดแบบตั๊กแตนเลยนะครับไอ้ตัวนี้ก็ น่ารักมากคือตอนโตแล้วเขาจะไม่ขี้อายแบบตอนเล็กตอนเล็กก็จะถ่ายไม่ได้เลยครับตอนวัยรุ่นเนี่ยเขาจะหนีแต่ตัวนี้ตัวเต็มวัยนะครับนี่ครับมีหนวดเล็กๆตรงตาเห็นไหมครับ ตาเขาจะมีความขาวนะครับแล้วก็มีหนวดเล็กๆครับซึ่งมันน่ารักมากเลยครับเจ้าตัวนี้ก็เป็นปลาโปรดของผมตัวหนึ่ง คือเป็นปลาที่โดนจับไปเลี้ยงในตู้ปลาเยอะพอสมควรนะครับเพราะเขาน่ารัก อ่ามาดูนะครับมาดูกัลปังหาสีเหลืองนะครับกับปะการังหากัลปังหาสีแดงนะครับ สองสีนี้สองกอนี้น่าจะเป็นอายุมากกว่า สิบยี่สิบ ปีเลยครับกว่าจะโตขนาดนี้นะครับ คือ ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ เพราะว่ามันมีข่าวว่าคนเอาไปขายนะครับตามเว็บไซต์ อันนี้ก็เจ้านูดี้นะครับที่นักถ่ายภาพที่ชอบถ่ายก็นูดี้ม่วงนะครับ นะครับตามโคนนะครับก็จะมีพวกนูดี้อาศัยอยู่ อันนี้กอสีชมพูอย่างที่บอกไปนะครับมันเป็น สิ่งที่สวยงามนะครับประดับในเกาะกระดานนะครับ นักฟรีไดฟ์ก็จะมาดำที่นี่ครับเพราะว่าดำประมาณสิบเมตรก็ถึงแล้วครับน้ำลดนี่ห้าเมตรก็สามารถมองเห็นแล้วครับ แต่ที่เรามาดำสกูบ้ากันเพราะว่าต้องการจะดื่มด่ำกับกัลปังหาที่มีหลากสีนะครับ เยอะขนาดนี้นะครับ คือที่ผมมาดำเนี่ยครับปกติน้อยทริปนักนะครับที่จะมี เรือที่จัดนะครับเป็นเรือ Riverboard นะครับ ที่จะพามาดำน้ำจุดนี้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ฟรีไดฟ์จะมาง่ายกว่าครับดังนั้นถือว่าโชคดีมากครับ ได้มาสัมผัสปะการังเจ็ดสีที่นี่นะครับ คือก็ถูกใจมากทีเดียวครับ
Makes me feel that love isn't real. Cupid is so dumb. I look for his arrows every day. I guess he got lost or flew away. Waiting around is a waste, and counting the days is November. Loving is good as they say. Now I'm so lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold me. Now I'm crying in my room, so skeptical love. But still I want it more, more, more. I gave a second chance to Cupid, but now I'm left here feeling
จากนั้นก็ถึงเวลาที่ต้องขึ้นกันแล้วครับ ดำมานานแล้วครับ ก็มาทักทายปลาไหลมอเล่เหมือนเดิมครับ แม่ผมละเสียวมันจะกัดครูเหลือเกิน <laughs> ก็การมาดำน้ำที่เกาะกระดานครั้งนี้ครับ ก็สนุกสนานมากครับ คือประเทศไทยมีแหล่งดำน้ำที่หลายเกาะเลยครับ ความแตกต่างก็จะมีหลากหลายนะครับ อย่างที่เกาะกระดานเนี่ยก็สิ่งสำคัญของเขาก็คือเจ้ากัลปังหาและฝูงปลาเนี่ยครับ ดังนั้นใครมาเกาะกระดานไม่ว่าจะ freedive หรือว่าจะดำสกูบ้านะครับ snorkel ก็พอได้นะครับตรงนี้นะครับ แต่ว่าต้องดำลึกไปหน่อยนะครับ ก็ขอให้มาเที่ยวครับเกาะกระดานนะครับ เกาะที่มีชายหาดดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดก็คือดีก็คือการเพียบพร้อมทุก ๆ อย่างนะครับ ทั้งใต้น้ำและบนชายหาดอย่างนี้ครับ ก็เจ้าปลาปักกระเป้ายักษ์ครับ ก็ว่ายมาส่งเราครับก่อนจะขึ้นนะครับ นั้นใครมีเวลานะครับ ก็มาเที่ยวเกาะกระดานกันได้ครับ มีทุกอย่างอย่างที่เขาบอกเลยครับว่าเป็นชายหาดที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของโลกในตอนนี้นะครับ ทั้งบนบกและใต้น้ำนะครับ อย่างที่บอกครับ ก็ลาไปก่อนครับ กับภาพสวยๆที่มีให้ทุกคนดูวันนี้ครับพบกับช่องดำน้ำดูปลานะครับ Fish Tropical Pacific ได้นะครับ ผมจะพาไปดูปลาอะไรในคลิปต่อไป ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ กับปลาเขตร้อนครับ สวัสดีครับ
For his arrows every day. I guess he got lost or flew away. Waiting around is a waste, and counting the days is November. Loving is good as they say. Now I'm so lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold me. Now I'm crying in my room, so scared.